วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ด นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำนายทหารชั้นนายพลจำนวน แปดร้อยยี่สิบหก นาย และนายตำรวจชั้นนายพลจำนวน สองร้อยสิบสี่ นาย ที่ได้รับพระราชทานยศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณ ในโอกาสนี้ พลเอกชัยชาญ ช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกปรเกียรติรัตนานนท์ ปลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกนภาเดชทูปเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และคณะ ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกเจริญชัยหินเทา ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก เป็นผู้แทน นายทหารชั้นนายพล และนายตำรวจชั้นนายพล กล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณ จากนั้นพระราชทานพระบรมราโชวาท เป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติ และความผาสุกของประชาชนต่อไป
การถวายสัตย์ปฏิญาณตนนี้ เป็นทั้งการประกาศ ความตั้งใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นทั้งการเตือนใจให้ตระหนักถึงความรับผิดชอบ ซึ่งย่อม จะมีมากขึ้น ในฐานะที่ทุกท่าน ได้รับยศสูงขึ้น เป็นนายทหารและนายตำรวจชั้นนายพล ท่านทั้งหลาย เมื่อให้คำสัตย์ปฏิญาณไว้แล้วอย่างเข้มแข็ง จึงจำเป็น ต้องรักษาไว้ อย่างเคร่งครัด ด้วยการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตเที่ยงธรรมระมัดระวังรอบคอบ และทุ่มเทเสียสละอย่างสูงสุด ถ้าท่านปฏิบัติหน้าที่ ได้ ด้วยดี สมกับความรับผิดชอบ ที่มีแล้ว ผลงานของท่าน ก็จะอำนวยประโยชน์แก่ประเทศชาติโดยตรง และ ทุกท่านก็จะภูมิใจได้เต็มที่ ทั้งในการรักษาหน้าที่และรักษาคำ สัตย์ปฏิญาณ